สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิมาตำเหลากินกันนะจ๊ะ มื้อนี้เราก็สิตำกินเองเนาะ เราสิบ่ได้ซื้อเนาะ ค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็ใส่บักพริกกับกระเทียมนะคะลงไป เราก็ตำให้มันแหลกๆนะคะ พอตำเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใส่ผงนัวนะคะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะ เราก็ใส่ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำปลาร้านะคะลงไป แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะลงไปนิดนึง ค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือนะคะ ค่ะ แล้วก็ปาดมะนาวแล้วก็บีบลงไปนะคะ ที่เราก็ตำให้มันเข้ากันนะคะ ตำตำตำไป แล้วก็ใส่กุ้งที่เราเตรียมไว้นะคะ เทลงไปเลย ใส่กุ้ง แล้วก็ตำให้มันเข้ากันนะจ๊ะ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะคะ อ่า ทีนี้เราก็สิเทใส่ถาดที่เราพร้อมรับประทานนะคะ เทลงไป อืม แบบเป็นตาแซ่บเลยค่ะ เบิ่งแหน่ มาจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า